เกม The Typing of the Dead Overkill นะครับ เป็นเกมจากค่าย Sega นะครับ ค่ายที่ทำเกม Yakuza นั่นเองนะครับ แล้วก็เกม The House of the Dead นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเล่นเกม The House of the Dead Overkill มาก่อนนะครับ บน Nintendo Wii แล้วก็ PlayStation ทรี นะครับ ซึ่งเกม The Typing of the Dead Overkill นะครับ จะเปลี่ยนจากการเล็งปืนเป็นการพิมพ์ดีดสู้กับซอมบี้นั่นเอง ซึ่งในตัวเกม The Typing of the Dead นะครับ จะแถมเกม The House of the Dead Overkill เนี่ยมาให้โดยทันทีเลย คือคุณซื้อแพ็คเดียวแต่คุณได้ สอง เกมอะเอาง่ายๆ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ โดย สามร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ยสำหรับแพ็ค Starter Pack ส่วน ห้าร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ยสำหรับแพ็ครวมได้ ดี แอล ซี ทุก ดี แอล ซี เลยนะครับ การเล่นก็แสนจะเรียบง่ายนะครับ ถ้าเล่น Typing of the Dead เนี่ยคือแค่พิมพ์คำศัพท์ที่ขึ้นมาในตัวซอมบี้นะครับ ซอมบี้ก็จะตายลงนะครับ เราจะได้คะแนน ส่วน The House of the Dead นะครับ ก็จะเป็นเกม แอล ดี Shooter นะครับ เล็งยิงซอมบี้ที่กำลังเข้ามาโจมตีเรานะครับ โดยตัวเราเนี่ยจะไม่ต้องเดินเองเลยนะ เพราะว่าเกมจะเซตฉากเดินไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ เรามีหน้าที่แค่ยิงกับยิงอย่างเดียว ฉากพื้นหลังนะครับจะเซตอยู่ในประมาณปี แปดสิบ ตอนปลายนะครับ ระหว่างปี แปดสิบ กับปี เก้าสิบ นั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นนะครับหนังเกรด B ซอมบี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังที่ผู้ชมเนี่ยครองใจเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามีออกมาหลายเรื่องนะครับ เกมนี้ก็เลยทำล้อเลียนนั่นเอง ถ้าใครที่ชอบหนังซอมบี้ยุคเก่าๆนะครับ หนังซอมบี้เกรด B ที่แบบว่าเนื้อเรื่องไม่มีอะไรมาก ซอมบี้ระบาดนางเอกเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย จะถูกใจภาคนี้เป็นพิเศษเลยครับ อย่างผมเนี่ยก็ถูกใจมากเลย เพราะว่ามันได้รับความรู้สึกแบบว่าหนังที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ แค่ยิงแค่ผ่านๆเนื้อเรื่องก็ห่วยแตกนะครับ เนื้อเรื่องภาคนี้ห่วยแตกมากเลยนะครับ อย่าไปสนใจกับเนื้อเรื่องหมดเลย แต่สิ่งที่สุดยอดสำหรับภาคนี้นะครับ จนผมอยากจะ recommend เนี่ยคือสไตล์นะครับ สไตล์ภาคเนี่ยถือว่าจัดจ้านที่สุดในตระกูล The House of the Dead เลยนะครับ ทั้ง Soundtrack นะครับที่บรรเลงตอนฉากที่เราเล่นเกมนะครับ มันให้ความรู้สึกถึงยุค แปดสิบ ตอนปลายจริงๆนะครับ เป็นเพลงแนวฟังร็อกฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลานะครับทำให้รู้สึกว่าการเล่นเนี่ยมันรู้สึกคึกคื้นตลอดเวลาแล้วมันก็หยุดเล่นไม่ได้จริงๆนะ เนื้อหาที่เข้าถึงได้ง่าย gameplay ที่ไร้สาระแต่สนุกโคตรๆเพลงฟังและติดหู แค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับว่า The House of the Dead Overkill เนี่ยมันน่าเล่นแค่ไหน ซึ่งสำหรับคนที่หา The Typing of the Dead Overkill มาเล่นนะครับ ก็ใน Steam ได้เลยนะครับ ราคาผมก็บอกไปแล้วนะครับ สามร้อยหกสิบเก้า บาทสำหรับแพ็ค Starter Pack นะครับ ส่วน ห้าร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ยสำหรับแพ็ค Collection เต็มนะครับ ได้ทุก ดี แอล ซี เลย แต่สำหรับคอนโซลนะครับ จะเป็น The House of the Dead Overkill นะครับ จะไม่มีการพิมพ์ดีดนะครับ เหมือน The Typing of the Dead นะครับ ก็ราคาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ วางขายใน PlayStation นะครับ ลองไปเช็คดูใน พี เอส เอ็น นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทาง GG Community ของเราก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นเกมอะไร จะ recommend เกมไหนก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะฮะ